แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอออืมเฮ็ดหยังอยู่ล่ะแม่
อันเชื่อมาก
อืมเที่ยวมาคือโรงแรมนี่ติ
อืม
มันบ่ย่อยเสียๆเขาลือ
เดี๋ยวแกละ
ว่าดีเนาะ พุ่นน่ะบ่หยังฮ้องให้เขาเจ้าเด้
ได้แล้ว
มึนแท้
ได้เศร้าแบบไหมเนาะ
บูบ่เป็นใจเจ้ากินข้าวกับหยังนำมื้อแลง
ก็คือ ร่างเก้าตัวแก้วไปละ
มาไกลมันก็กินแก้วอยู่บ่แม่
อ๋อไม่แล้วแล้ว
เจ้
มันยังเคยกิน
อืมมันเคยกินอยู่ว่าไหมดูว่าดีแถวหัวละบัดนี้อย่าเหี่ยวเหี่ยได้
เคยกิน
อืม
บ่กินแก้วเฮ็ดจังได
อืม
กินมาจะพัดเกิดเนาะ
อืม
ก็จะกินพิซซ่าแล้วมัน
มากินพิซซ่าน้ำเหมือมึง
เออกินหยังก่อน
กินพิซซ่า
โต กินพิซซ่าแล้วมาเคี่ยวหมากเลยนะ
อืม มันก็สมปากเนาะ
อืม
มันก็จะข้างมาใจหาวกันเนี่ย
อืม
มันก็ใจข้างมันข้างก็ใจหาว
โอ้ยจักว่าได้แต่นะข้ากันใจหัว
ข้างก็ใจหาวอ้วนข้างก็ใจข้างที่ข้างมันหาวอยู่
อืม
ต้องเที่ยว มันอยู่บ่เป็นหยอกปากเนี่ยมัน งำมันงำ
ด่าค้าด่าคนบ่เขาอยู่บ่เป็น
ผู้ใดละผู้ใดละ
เจ้
อืม
อย่าเล่นมีดไหมล่ะ
เมื่อไหร่จะเมียบ้านนะ
แม่เอาละ
อย่าเล่นมีดไหมล่ะแม่
เกี่ยวว่าจักปีแล้วยาย
อืม อืม
เกี่ยวว่าว่าจักปีแล้ว
เที่ยวหมากมาจะสิบเอ็ดสิบสองปีพุ่นจนฮอดอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ป้าด
บ่แม่นอันใดเป็นอันใดหรอบ่
เอาละแถวแม่ก็บ่ร้อนจักเยี่ยม
อืม
อยู่ดีสำบายน่ะ
ยามไปห้างเขาให้ใส่หยังก่อเขาให้ใส่หยังก่อนี่
เขาให้ใส่ผ้าครอบหลัง
เขาบ่ว่าเอิ้นแมสติเขาว่า
มันแล้วแต่เขาจะเอิ้นกันเนาะมันก็เป็นผ้าครอบอันนั้น ผ้างุ้มดังผ้าครอบดัง
โอ้ผางุ้มเด้อ
ผ้างุ้มดังผ้างุ้มดังให้ผ้าค้อมดัง
ผ้างุ้มดังก็งุ้มเฮาไปงุ้มด้วยน่ะ
อืม บัดบัดบัดเจ้าเอาเอาไว้ใส่บ่นี่ได้งุ้มดังบ่
อืม บ่แล้ว
เจ้าเอาไว้อั่น
เอาไว้ใต้ดังนี่ล่ะใต้ปากนี่ <laughs> เอาไว้นี่ละมันสิใจขาดเนาะ
อืม
ตายก้อนห้อง
มันจะตายก่อนโควิดเด้อนี่
อืมอืม
โควิดที่เขาว่าโควิดนะ
อืมเงือดไหล
เห็นบ่
ถ้าความดังกับความไม่ไต่ข้าง
สิเว้านิทานสู่ฟังจักเก้ากำปางก่อน
ดอกน้อยๆก็มี
อีหยังน้อว่า อืมสิสิเรียน สิเรียนหมอลำใหม่นะหมอลำใหม่สิไปขอข้าว เว้ากันเนาะ อันพ่อใหญ่เจ้าเจ้าสิมีนิทานเว้าสู่ข้อยฟังบ่ เออเว้าเว้าแล้วก็นั่งโต๊ะเปิบเนาะ จักเก้ากำ
ดอก
ปางก่อนอีหยังน้อที่เพิ่นจำบ่ได้นะ บัดนี้เขาเลยควักผ้าสากผ้าสากเป็นผืนผืนขาวๆเนาะ
จุ่มดอกนึงครับ
หมอลำใหม่ อัน ก็เลยฮ้องมาบอก จักเก้ากำปางก่อนอีหยังน้อกรุงศรีกรุงศรีก็เลยโอ้จำได้แล้วกรุงศรีเพิ่นนะ จักเก้ากำ ปางก่อนกรุงศรี
ดอกงามนะครับเป็นหมากแตงขาว
บัดนี้เว้าไปเว้าไปหลายความเด้ จำบ่ได้เนาะแม่ บัดนี้เลยลุกลุกสิไปเข้าห้องเข้าไปผ้าม่านเข้าไป เลยแม่
บรรยากาศ
ตกบุบลง <laughs> ตกบุบลงมันมันทหารบ่สูง
แปดโมงกว่าครับ
ตกกองก้นกุดลงมาหยังโอ้ย ว่าสิมันว่ามันสิ ว่ามันสิต่ำมันบ่ต่ำมันสูงเติบตัวนี้ <laughs> หัวเป็นซักๆอยู่นะ
แป้ง จะเบิ่งให้เบิ่งดอกน้อยๆก็ นะครับยามหายากก็หายากยากพี่น้องครับ
อืม
หลายมันก็หลายเห็ดหมากแตงเลย
เบิ่งหยังล่ะแม่
เบิ่งเขาเก็บเห็ด
เมื่อปี
ขึ้นละ นะขึ้น
ทั้งบังเลย
ดอกนึงครับ
เอา คลิปสิจบแล้วเว้ากับท่านผู้ชมจักหน่อย
กำลังขึ้นนะ
คลิปสิจบ
ท่านผู้ชมเจ้
น้อยๆ
อืม
นี่เด้อ <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย
ติดตามแน่
ติดตามมัน
ยายล้อมแน่
แม่แม่ แม่แม่ล้อมรักไทยเด้อ
เห็ดนาแล
บ่ว่า นั่งเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้หยังกินแต่หมากแล้วก็เว้าก็เบิ่งเขาเก็บเห็ดมักหลายน่ะ
กำลังจูมครับ
ก็บ่ไปไสมาไสล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะอยู่โรงแรมนี่ล่ะ มื้อนี้
เห็ดผึ้งตองกำลัง
แม่ฮ้อนหลาย
จุ่มๆครับกำลัง
แม่ฮ้อนหลายหนีหนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นตั่ว จักสิเฮ็ดจั่งใด
สองดอก
ลูกพามา
อืมสิจบคลิปแล้ว
ใกล้ๆกันนะดอกนึง
สวัสดีค่ะไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ งามเลย
หวัดดีค่ะ